ข้างล่างเหรอผมนึกว่าจะข้างบนจะช่วยยก
โอ้เณรน้อยเก่งจังเลยลูก
ไหวไหมล่ะลูกนั่นน่ะ
เณรไหวไหมลูก
ไหวไหมคะ ไปไม่ไหวเลยครับ
ขึ้นมาใจ ไม่ไหวกันลงไปค่อยตีรถ ไม่ไหวไม่
เดี๋ยวพระอาจารย์หันมาหน่อยพระอาจารย์
ท่านเจ้าวาดหันหน้า ไม่อยู่นี่
สาธุ มันลื่นต้องค่อยๆใส่ถุงเท้า
แล้วยิ่งเที่ยวแบบนี้อีก ก็อยากไปทานเหมือนกันแต่
มาถ่ายกันก่อนเร็ว
สวยมากเลย โอ้โห สวยอลังการระวังรถมาไม่รู้
เขาวนได้นะรถเขาขึ้นไปข้างบน
ท่านติดแล้วไปกลางได้ ไปกลางได้แดดร้อน
ช่วยรูปหนึ่งอ่ะ
หลวงปู่ทวดใช่ไหม
ชอบหญ้าอย่างนี้จังนะทำไม
หญ้าอย่างนี้ก็ต้องดูแลนะซื้อมาปลูกก็ต้องดูแล
ไปยืนที่ถ่าย
ทำบุญอิฐหินดินปูน เห็นเจดีย์ด้วยเห็นเจดีย์ผู้หญิงเดินหน้าเออ เออเนี่ย เห็นเจดีย์ตอนกลับ วัดป่าสว่างบุญนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ยืนยันตัวตน <laughs> มองหน้าอีกสองคนว่ายืนบัน
ดอกไม้สดไหว้ข้างล่างค่ะ ดอกไม้ไหว้ข้างบนค่ะ